Yeah, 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 ay, yeah, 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 ay. I'm a lighter. 내도 이 도시를 달려 like a pilot. 힘없이 바람을 갈라 날림 대죠. 시험 잘 지켜. I'm a lighter. 내는 이 도시가 질려 파도처럼 내게 밀려온 이 감정은 낯선 곳으로 나를 지켜. 서울 City Drive 이게 바로 나의 잠이 I like 동네 바이 엘바웨 좀만 끼고 뮤직 살래 내는 지게 boy 아무래도
เวลา 11:21 ครับ เราก็ได้งานที่ 3 กันแล้ว ไปดูว่าผมได้อะไรกัน งานที่ 3 ของเราเป็นงานบินนะครับ ราคา 270 บาท เราก็เข้ามารับของไปที่เรียบร้อยแล้วครับ สินค้าไม่มีน้ำหนักมาก ประมาณ 5 กิโล ไปกัน ระหว่างนั่งรองานเราก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ
ตัวละ5 คน อยู่ข้างเรา
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เราไปพลาดตัวแรกตัวเดียวเอง
บริหารหัวเข่ากันหน่อย
ตัวแรกเราชนะเราก็ไม่เสียแล้ว
ยาฮู
เพราะว่า
แล้วเราก็ได้งานที่ 4 กับงานที่ 5 มาแล้วนะครับ เซฟเวอร์ อยู่นี่อันนึง โทรนัดเวลากับลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ ผมบอกไปแล้วว่าส่งไม่เกิน 5 โมงเย็นวันนี้ครับ ตอนนี้เวลา บ่าย 2 บ่าย 3 ก็ออกทัน รอ หลังจากที่เราส่งงานที่ 10 เสร็จแล้ว ฝนก็มามืดตึ๊บเลยบาดนี่สายไหมครับผม จระเข้เอาสิ เราก็ต้องหลบมันก่อนนะครับ ลงเม็ดแล้ว ไปหลบฝนก่อน ครับ
สุดท้าย เท่าไหร่พี่
แหลกท้ายผมซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วซื้อมานานแล้วอ่ะ อยากกลับสวนแล้วอ่ะ เหมือนกัน ตายแล้ว แล้วมันมาแป๊บเดียวเลยนะฮะ มืดมาเลย มืดแล้วลงเลย
ถ้ามีงานนี่ถึงลำบากเลย
ขณะนี้เวลา 1 ทุ่ม 12 นาทีครับ หลังจากที่เราส่งงานตัวที่ 8 เสร็จฝนก็ตกอย่างแรงเลยนะครับ อเงินสายไหม พอฝนหยุดเราก็ตีกลับมาสวนเลยครับ ไม่อยู่แล้ว กลับมาสวนมาหางานซอยแล้วครับ ซอยอีกสัก 7 ตัว อีก 7 งานก็จะครบ 15 งานครับ วันนี้ตั้งเป้าไว้ 15 งาน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ จะพยายามทำให้ได้ครับผม ตอนนี้ลูกค้างานที่ 11 ของเราก็ส่งเสร็จแล้วนะครับ มีลิฟต์ส่วนตัวด้วย เป็นไงล่ะ ก็ดึงขึ้นไปชั้น 6 ครับผม ลิฟต์ส่วนตัว ไปครับผม ส่งงานที่ 12 กัน ไปกันต่อ พอเรากลับมาอยู่ที่สวน เราก็จะมานอนมาจ่อมาแจ๋กันอยู่อย่างนี้แหละครับ โน่น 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 นู่นอีกคันหนึ่งนู่น12 งานแล้วครับ เอาอีก 3 งาน จะพยายามทำให้ได้ 15 งานนะครับ อู้อู้ แล้วเราก็ส่งงานที่ 13 ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปกันต่อ วันนี้เราก็มาปิดยอดงานกันที่ห้องอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขาหนีกลับกันหมดแล้ว เราก็วิ่งงานเพลินไปหน่อยเนาะ มาดูยอดงานผมวันนี้ครับ วันนี้ผมออกงานตัวแรก 10 โมง 3 นาทีครับ งานตัวสุดท้ายที่วิ่งไปก็คือ 4 ทุ่ม 40 รายได้วันนี้ก็คือรวมยอดทั้งหมดนะครับ อุ้ย พูดไม่ถูก รวมยอดทั้งหมด 1,412 บาทครับ เป็นเงินสด 1,105 บาท แล้วก็เป็นเครดิต 307 บาทครับ แล้วเราก็มีอะไรให้ดู นี่ สตาร์กาก หลอดก็ลด เห็นไหมฮะ ไปไหนละ นี่ หลอดลด แต่ก็ได้ตำแหน่งสตาร์มาแล้วนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ วันนี้เราก็ยังครบรส ครบทุกรสชาติเหมือนเดิมครับผม ก็มีทั้งงานบินงานซอย เจอทั้งงานแบก เจอทั้งงานเซฟเวอร์ เจอทั้งฝนตก ตกแรงมาก แต่โดยรวมแล้วก็โอเคครับวันนี้เราใช้น้ำมันไปถังหนึ่งกับอีกขีดหนึ่ง เพิ่งเติมถังใหม่ไปตอนทุ่มหนึ่ง หมดไปขีดหนึ่งแล้วครับ ไว้ลุยต่อพรุ่งนี้ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางกันด้วย ฝากไว้แค่นี้วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย